สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาอยู่กับช่องอยู่กับสวนนะเจ้า วันนี้เฮามีเทคนิคก๋านหว่านผักกาดมาฝากกั๋นนะเจ้า เฮาหว่านผักกาดอย่างใดบ่หื้อมดแมลงมารบกวน และหว่านอย่างใดหื้อผักกาดงอกออกมาอย่างสม่ำเสมอนะเจ้า เฮามีเทคนิคนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลย
วันนี้เฮามาปลูกผักกาดกวางตุ้งกั๋นนะเจ้า เมล็ดพันธุ์นี้เฮาจะสืบเจื๊อเองนะเจ้า เฮาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ในตู้เย็นและเขียนรายละเอียดกำกับไว้เพื่อกันก๋านลืม ก๋านตี้เฮาเอาเมล็ดพันธุ์ใส่ในตู้เย็น จะทำหื้อเมล็ดพันธุ์มีอายุตี้ยืนยาวขึ้นนะเจ้า เฮาแบ่งเมล็ดพันธุ์ต๋ามจ๋ำนวนตี้เฮาจะใจ๊หว่าน ใส่ยาไล่แมลงหรือน้ำส้มควันไม้ลงไปเล็กน้อย เพื่อที่จะไล่มดและแมลงนะเจ้า พอเฮาผสมเสร็จ เมล็ดพันธุ์ก็จะเปียะชื้น เฮาจะใส่ขี้เถ้าเพื่อที่จะดูดความชื้น ถ้าเฮาบ่มีขี้เถ้า เฮาใจ๊แป้งฝุ่นแตนนะเจ้า พอผสมเสร็จ เฮาจะได้เมล็ดพันธุ์ตี้แห้ง นำทรายละเอียดมาผสม คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋น คลุกหื้อเข้ากั๋นดีแล้ว เฮาก็เอาไปหว่านได้เลยนะเจ้า ก๋านหว่านผักกาด เฮาต้องคำนึงเถิงฤดูกาลตวยนะเจ้า ถ้าเป๋นหน้าแล้ง เฮาต้องหว่านผักกาดถี่ๆ เพราะหน้าแล้งอัตราก๋านรอดของผักกาดจะมีน้อยกว่าหน้าหนาวนะเจ้า เทคนิคก๋านหว่านผักกาด เฮาก็ขอจบเพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า กดติดต๋ามกั๋นไว้ เฮาจะทำก๋านเกษตรแบบพอเพียงไปตวยกั๋นนะเจ้า